สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งในรายการพระคำนำชีวิตนะครับ เช้านี้พระธรรมที่จะหนุนใจเราที่มาระโกบทที่ ห้า ข้อ ยี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบสาม นะมาระโกบทที่ ห้า ข้อ ยี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบสาม นะครับ เอ่อ พูดถึงสองเรื่องที่ถูกบันทึกไว้ในพระธรรมตอนนี้ก็คือเรื่องแรกก็คือบุตรสาวของยายรัตที่เสียชีวิตแล้วพระองค์ก็ทรงชุบให้เป็นขึ้นมาจากความตายนะครับ อันนั้นก็เป็นอีกเรื่องเป็นเรื่องหนึ่ง อีกเรื่องหนึ่งที่เราจะดูร่วมกันเช้านี้ก็คือเรื่องของหญิงโลหิตตก นะครับข้อ ยี่สิบห้า บอกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นโรคตกโลหิตได้ สิบสอง ปีแล้ว แล้วก็มีความทนทุกข์ลำบากมามาก มีหมอหลายคนรักษาแต่ก็ไม่หายนะครับ เราลองจินตนาการก่อนนะครับ คนที่เป็นโลหิตตกนะถ้าถ้าในสมัยพระคัมภีร์ คนนี้ถือว่าเป็นคนที่เป็นมลทิน นะครับ หญิงที่มีประจำเดือนก็เป็นมลทินนะครับ คนนี้ก็เป็นโลหิตตกก็อาการคล้ายๆกับหญิงมีประจำเดือนนะเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นมลทินเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร โอเคหนึ่งได้รับความความทุกข์ทรมานทางฝ่ายร่างกาย นะก็คือหมอรักษาไม่ได้นะไม่มีว่ามีหมอมารักษาก็ไม่สามารถที่จะรักษาได้ นั่นคือความทุกข์ทรมานทางร่างกาย อีกมุมหนึ่งที่ที่เราเห็นก็คือว่าเป็นความทุกข์ทรมานทางจิตใจ นะคนที่เป็นมลทินเนี่ยในเวลานั้นเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นเขาคือว่าจะเป็นที่น่ารังเกียจ อาจจะเป็นที่น่ารังเกียจเพราะอะไรเพราะว่าไม่มีใครอยากเข้าใกล้ นะครับถ้าใครคนใดคนหนึ่งไปแตะต้องหญิงคนนี้คนนั้นก็จะกลายเป็นมลทินด้วย ซึ่งตามปฏิบัติคนที่เป็นมลทินก็ต้องไปชำระตัว ไปชำระตัวไปถวายเครื่องบูชาต้องกักตัวกี่วันกี่วันก็แล้วแต่ นั่นนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะแล้วก็ส่งส่งผลกับคนอื่นเพราะฉะนั้นหญิงคนนี้จะเอ่อเป็นการยากมากที่จะออกไปอยู่ในสังคม นะเพราะอะไรเพราะจะมีแต่คน คนรังเกียจ นะปัจจุบันก็คืออาจจะเป็นคนที่เป็นโรคร้ายนะที่ติดต่อได้ทางการสัมผัสเนี่ย เมื่อเข้าไปอยู่ในกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็แตกกระเจิงใช่ไหม <laughs> ว่าไม่มีใครอยากจะเข้าใกล้กลัวจะติดโรคกับเขามานะครับนั่นคือสภาพเดียวกันพระคัมภีร์บันทึกว่า หญิงคนนี้ก็พยายามที่จะ ให้พระเยซูรักษา เขาก็มีความคิดอย่างนี้ว่าแค่เขาไปแตะ เสื้อเสื้อผ้าของพระองค์เนี่ยก็หายละ นั่นคือความเชื่อที่เขามีนะครับ น่าแปลกใจอย่างหนึ่งก็คือว่า หญิงคนนี้ มีความเชื่อมากขนาดนั้น แค่แตะ เสื้อผ้าของพระองค์ก็หายนะก็เป็นสิ่งท้าทายเรานะว่าเรามีความเชื่อมากน้อยแค่ไหน นะครับเรามีความเชื่อมากน้อยแค่ไหน เอ่อ เมื่อเราพูดถึงความเชื่อมากน้อยแค่ไหนสิ่งหนึ่งที่ต้องเข้ามาเกี่ยวข้องนะบางทีบางที เอ่อเราเราเราหลุดเกินไปหรือเอียงข้างเกินไปนะเรามีความเชื่อแต่ว่าความเชื่อหลายครั้งมันต้องเดินด้วย สติปัญญา นะเดินด้วยสติปัญญานะเราจะใส่ความเชื่ออย่างเดียวถามว่าไม่ไม่ได้ผิดนะผมผมไม่ได้ต่อต้านเรื่องการมีความเชื่อแต่ว่าหลายครั้งเนี่ยเมื่อเรามีความเชื่อมันต้องเดินไปด้วยสติปัญญาที่พระเจ้าให้ นะครับเอาง่ายๆนะยุคที่ผ่านมาเนี่ยยุคโควิดบอกว่าพระเจ้าเชื่อพระเจ้าเราเชื่อในพระเจ้าพระเจ้าปกป้องเรา แต่ถามว่าเราไปอยู่ในดงคนติดโควิดอ่ะ <laughs> ถามว่าถามว่าพระเจ้าจะปกป้องเราได้ไหม พระเจ้าทำได้นะแต่ว่าไม่ใช่ไม่ใช่วิธีของพระองค์ที่ที่ให้เราทะเลอะทะล่าเข้าไป ใช่ไหมอันอันนี้ยกตัวอย่างง่ายๆเพราะฉะนั้นความเชื่อกับการมีชีวิตที่สติมีสติปัญญาในการดำเนินชีวิตควบคู่กันไปโอเคอันนั้นมุมหนึ่งของของหญิงหญิงที่มีความเชื่ออีกมุมหนึ่งก็คือว่านางมีความต้องการที่จะเข้าไปสัมผัสกับพระองค์ ครับ ความทุกข์ของนางปัญหาของนางการเจ็บป่วยของนางมันเป็นแรงผลักดันที่ทำให้นางเข้าไปอยากจะเข้าไปแตะตัวพระองค์ ครับนั่นนั่นนั่นคือความปรารถนาของนาง ครับสิ่งที่เราเห็นอย่างหนึ่งก็คือว่าเมื่อเรามีปัญหาเหมือนถ้าเรามีปัญหาเหมือนนางเมื่อหญิงคนนี้ อาจจะไม่ไม่ได้ปัญหาเรื่องสุขภาพแหละแต่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรก็แล้วแต่เนี่ย โอเคเรามีเรามีความปรารถนา ใช่ไหมเรามีความปรารถนาที่จะเข้าไปหาพระเจ้าที่จะแสวงหาพระเจ้า นะครับเราลองสังเกตชีวิตของเรานะเอาเอาเอาตัวเรานะครับเราไม่มองคนอื่น เอ่อจริงไหม เราจะใกล้ชิดกับพระเจ้า มากกว่าเดิม ยามเรายามที่เรามีปัญหา นะยามที่เรามีปัญหาเราจะใกล้ชิดกับพระเจ้ามากกว่าเดิม อันนี้อันนี้อาจจะเป็นจริงสำหรับหลายๆคนนะ น่าจะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับแต่ว่าเมื่อเราสบายๆเราก็ห่างพระเจ้าบางทีก็ลืมบางทีก็ไม่สนใจบางทีก็ละเลยใช่ไหม นั่นนั่นนั่นคือความจริงที่เกิดขึ้นในชีวิตเราเพราะฉะนั้นให้ให้ภาพของหญิงคนนี้เนี่ยไม่ได้ไม่ได้เพียงแต่ สะท้อนถึงชีวิตเราว่าไม่เพียงแต่ที่เรามีความทุกข์หรือเรามีปัญหาหรือเรามีอะไรบางอย่างที่อยู่ในชีวิตเราถึงเข้ามาหาพระเจ้า นะเราถึงเข้ามาหาพระเจ้าให้ทุกๆวันของเรานะ ให้ทุกๆวันของเราเป็นวันที่เราจะเข้าหาพระเจ้า นะ จะดีจะร้ายจะทุกข์จะสุขจะชื่นชมยินดีจะโศกเศร้าเสียใจเราก็ยังเราก็ยังคงเข้ามาหาพระเจ้าอยู่ นะเพราะนั้นอันนี้คือสิ่งสิ่งที่สำคัญ นะอย่าให้ อะไรหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมาเป็นเหตุที่จะทำให้เราขาดจาก หยุดที่จะมีความสัมพันธ์กับพระเจ้า นะอย่าให้ปัญหาอย่าให้ความทุกข์หรืออย่าให้ความสะดวกสบายมากจนเกินไปทำให้เรา ห่างจากพระเจ้าห่างจากพระเจ้านะครับ นั้นก็เป็นสิ่งที่ หนุนใจเราแล้วก็ท้าทายเราว่าเราดำเนินชีวิตกับพระเจ้าเรามีความสัมพันธ์กับพระเจ้าแบบไหน ในยามที่เราต้องการความช่วยเหลือหรือไม่ หรือในทุกๆเวลาทุกๆวันที่เราเดินไปกับพระเจ้าเรายังคงมีความต้องการที่จะมีความสัมพันธ์กับพระเจ้า ตลอด นะขอพระเจ้าอวยพรครับ